มื้อนี้หนูเอาพวงมาลัยมากราบคุณย่าค่ะ มื้อนี้มาฝากโตเป็นลูกเป็นหลานคุณย่าค่ะ หนูเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อค่ะ
อ๋อ บ่ค่อยเก่งติล่ะ อ๋อ น้องหมิวอะไรนะ ฉายาน่ะ
น้องหมิวชลธิชาค่ะ
ชลธิชาเนาะ อยู่วงสอง
แม่นค่ะ
ลำเพลินโชว์
แม่นค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไร ลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยหนึ่ง
สาวน้อยสองครับ
เออ สาวน้อยสองก็คือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณวันนี้หนูเอามาลัยมาไหว้ย่าสุภาพใช่ไหม ก็บ่เป็นหยังดอก คุณย่าก็บ่มีหยัง มีแต่สิบอกสอนบอกกล่าวว่า ให้อีหล่าฮู้จักความ ไปไสมาไสก็ให้ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ได้มาอยู่นำวง ได้มาอยู่นำทีมงานเฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ให้อีหล่าฮู้จักความ ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ไปไสมาไสก็ไปลามาไหว้ ให้บอกนอนสอนง่าย แล้วก็การที่ว่าสิมาเป็นศิลปินก็บ่ธรรมดาเด้ ต้องพัฒนาตัวเอง ฟังเสียงแล้วก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่นะ นางก็เสียงโอเคอยู่ แต่ว่ามันขาดที่ว่าพัฒนาเจ้าของ ความพัฒนานี่คือการหัดฝึกการร้องการรำนี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ บ่ว่าสิเป็นศิลปิน บ่ว่าสิเป็นนักร้อง เฮาก็ต้องฝึกทุกอย่างนะลูกเด้อ คอยฝึกคอยหัดไป คุณย่าก็เอาใจช่วย อันนี้ชื่นชม ชื่นชมที่ว่าอยากมาเป็นศิลปิน อยากมาเป็นนักร้อง อยากมาเป็นแดนเซอร์ ก็ถือว่าดี ถือว่าใจรักอยู่ที่ใจเจ้าของคือเก่า เฮาฝึกเอาหัดเอา เดี๋ยวบ่โดนบ่นานก็เป็นก็เก่ง ต่อไปให้เวลาพัฒนาตัวเองขึ้น แล้วก็ให้เป็นคนฮู้ผู้ดี ฮู้จักไป ฮู้จักมา ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นในองค์กร ในวง เฮาก็เคารพเพิ่นเด้อลูกเด้อ ไปลามาไหว้ ให้เวลาโด่งดัง ต่อไปบ่แน่นอน อาจจะได้เป็นศิลปิน อาจจะได้เป็นศิลปินที่ว่าเป็นตัวเด่นตัวดังก็ได้ ไม่แน่นอนอนาคตข้างหน้าเนาะ ให้เวลาได้เป็นนางเอกไปเรื่อยต่อไปเด้อลูกเด้อ
สาธุ เอาลูกไว้เอา
ได้ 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 อีหล่าได้ โอเค ดีดอก เสียงก็ใช้ได้อยู่ หน้าตาหุ่นก็โอเค ใช้ได้
อันไหนดีบ่ดีก็ค่อยบอกค่อยสอน
จ้า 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 นี่ล่ะก็สอนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ สมมุติว่าอันเป็นเด็กน้อยก็สิแส่ตีพุ้นล่ะ
เอาปานนั้นบ่แม่ ก็สิโพดไปแท้
ถ้าเทียบอกยากก็สิแส่ตีพุ้นเด้ ผู้ใดบอกยากเนาะ เออ อันนี้เฮาก็ถือว่าฮู้จักความอยู่ดอก เป็นตาฮู้อยู่ เป็นตาแพงอยู่ หน้าตาก็ได้ เอา ให้อีหล่าเป็นโด่งดัง เสียงดีๆ ให้เป็นนักร้องดังพุ้นล่ะต่อไปเด้อลูกเด้อ อยู่ที่การฝึกฝนเจ้าของ อยู่ที่ตัวเอง จะโด่งจะดังจะดีจะเด่นก็อยู่ที่ตัวเอง แล้วก็อยู่ที่ผู้ปั้นอยู่ที่ผู้แฟนคลับ FC เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นก็สิซอยสิเคลียร์ไปดอกคันเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเพิ่นก็เคลียร์เฮาไปซอยเฮาไปต่อไปก็สิมีพ่อๆแม่ๆเพิ่นแฟนคลับ FC เพิ่นก็สิเห็นเฮาอยู่เหมาะๆแม่ๆเพิ่นก็สงสารเมตตาเองดอกอยู่ไปก็สิเป็นเงินเป็นทองพู้นแหล้วเนาะพ่อแม่ต่อไปก็สิมีมาหลอกมาไล่มี FC พู้นตั่วพ่อๆแม่ๆเพิ่นดีดอกหน้าตา
มีมาแล้วได้แม่มีมาแล้วได้
มีไป
มีมาแล้วได้
มีแล้วบ่มีมาลัยแล้วบ่
บ่ธรรมดาได้ว้าย
มีจักหน่อยก็สิมีแม่ฮักพ่อฮักเด้
แม่น
มีบ้านฮักเด้ต่อไป
สุดยอด
เออหน้าตาหุ่นใช้ได้เสียงก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเสียงก็สิแตกเสียงนางสิออกแหบๆจักหน่อย
บอกแม่
เออ
หาเพลงให้ดู
เออเสียงนางสิออกแหบๆเดี๋ยว
หาให้เบิ่งดู แล้วพอเราเปิดเบิ่งดูเบิ่งดูได้ยินได้ฟังลำเพลินได้บ่
ให้เอาให้ฟังกันฟังลำเพลินเต้ยเสด็จจักเปิดผ้ากั้งเบิ่งดูว่าเป็นบ่
ได้เป็นบ่ลูก หนูเป็นไหม
หนูยังบ่
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจน่ะเกินซื่อๆได้บ่
เอออันเกินของ
ไม่เกินให้เพื่อนฟังดูไปนั่งข้างไปนั่งข้างไปนั่งข้างเลย
น้องใหม่ ให้นางเกินจักหน่อย
ฟัง ลำเพลิน
เออได้
เออนั่นเด้
แล้วมันสะเวิน
ยังว่าเป็นอยู่นี่
หัวใจมาเตยเสดิร์ดกันดีไหม
ฮ้วย ได้อยู่ตั่วนี่
แฟนๆหญิงชายมาสายนาน
ฮ้อง
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสดิร์ดสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกั้งนำกันดังดัง
ฮ้วยได้อยู่
เบ้ ยตบมือ
นางได้อยู่ตั่วนี้
เอ้าอีหลีบ่แม่
เออได้อยู่เอาเปิดผ้าม่านกั้งกันนะฟังลูกคอดูได้บ่
ปาด แล้วพอจะเปิดประมาณกลางเชิญมานั่งอะนะฟังลำ
ลาพอจะเปิดผ้าม่านกั้ง
บ่ต้องเก่งลูกเอาธรรมดาธรรมดาบ่ต้องเก่ง
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
อา
เชิญมานั่งฟังลำเพลิ
บ่ต้อง
น
บ่ทันได้บ่ทันได้เดี๋ยวเราต้องฝึก
ฝึกเนาะ โอเคไม่เป็นไร
หนูเพิ่งซ้อมค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสุดยอดแล้วฟังคุณย่า
แค่นี้แค่นี้โอเค แล้วก็คือคำว่าเมนเนาะหนึ่งเสียงใดแต่ว่า
คอมเมนต์ อืม
อักขระทำนองยังไม่ได้ลูกคอยังไม่มี
อ
เราต้องฝึกต้องหัดได้ถ้าฝึกกับหัดนี่ได้โอเคอยู่ที่ตัวเองนะลูกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าสำเนียงได้อยู่สำเนียงลำเพลินเปิดผ้าม่านกั้งนางก็ได้อยู่เดะโอเคอยู่ต้องค่อยๆฝึกไปถ้าเฮาสิมาเป็นหมอลำเพลินนี่มันบ่คือหมอลำเรื่องต่อกลอนมันคนละสังวาส
ืม อืม
หนูก็เพิ่งหัดกับยายนี่ล่ะค่ะ
อืม นั่นล่ะ เฮาก็ฟังหนึ่ง ต้นฉบับเปิดฟังนำ ต้นฉบับเขาคือใคร
รู้จักบ่
ต้นฉบับเขาที่ร้องเพลงนี้น่ะ ใครคะ
แม่พร พิรดี
แม่พร พิรดี ได้ฟัง
ฟังไว้เด้อ
แล้วมันสะเวินหัวใจ มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง อย่าให้มันหลงคีย์ เฮาจำคีย์ไว้ อย่าให้มันผิดห้อง อย่าให้มันออกห้อง การร้องการรำ บ่ว่าสิเป็นเกริ่น บ่ว่าสิเป็นเดินกลอน ถ้าออกห้องมันก็สิผิดล่ะ เข้าห้อง เข้าห้องเรื่อยๆ ผิดคีย์ ก็คือจั่งเฮารำบ่เป็น คันคนว่าผิดคีย์ เสียง เฮาพยายามฟังเสียงเจ้าของ คีย์เจ้าของ สิได้อยู่ดอก ค่อยๆ หัด ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากเก่ง เฮาก็มา คันเฮาอยากดีอยากเด่น เฮาก็มา มาค่อยไปทีละขั้นตอน ค่อยฝึก ค่อยหัดไป โอ้ อันนี้ว่าจั่งซี้บ่ อันนี้คำนี้ว่าจั่งซี้บ่ เฮาก็ค่อยฝึก ค่อยหัดไป เดี๋ยวเฮาสิเป็นเอง แล้วก็ส่วนรวมก็สิ คือเฮาก็สิฟังผู้นั้น ฟังผู้นี้ เดี๋ยวเฮาก็สิเก่งไปเอง แล้วก็เจ้าของก็ต้องขยัน ลางเทื่อก็ว่าแต่เจ้าของ ว่าแล้วเปิดต้นฉบับฟัง ต้นฉบับเพิ่นว่าจั่งซี้ ซุมื้อนี้มันดีแต่แต่กี้ สมัยหมู่ย่าแต่กี้มีแต่เปิดวิทยุตัวฟัง เออ มันบ่ได้มีอัน
ครับ
อันเป็นโลกโซเชียลคือซุมื้อนี้เด้ บ่มีต้นฉบับ บ่มีอันนี้เด้เนาะ
ครับ
แม่นครับ
เออ เปิดวิทยุฟัง แต่กี้อันย่าแฮ่งก็บ่ปึกปานนี้ดอก ป่องอยู่
อีหยังนะ
ได้ยินเสียงเพิ่น
อย่าว่า
ได้ยินเสียงวิทยุ ว่ามันได้นำซุก่อนพุ้นล่ะ แต่กี้ป่องๆ นี่
สมัยแต่กี้ความจำอย่างเดียว
แม่น แล้วคันเด็กน้อยส่ำนี้นี่จำเร็วๆ ได้เร็วพร้อม ฟังเทื่อสองเทื่อเข้าหูมับโลด จื่อได้ เด็กน้อยซุมื้อนี้เขาก็คือกันนั่นล่ะ เขาก็เก่งคือกัน